Nissan Almera มาพร้อมกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ ผมบูมนะครับที่ปรึกษาการขายนิสสัน ช.เอราวัณสาขานครปฐมครับ วันนี้นะครับบูมพามาชมนิสสัน Almera นะครับคันนี้จะเป็นรุ่นตัวท็อปราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อย่างที่บูมแจ้งไว้ต้นคลิปนะครับบูมมีแคมเปญนะครับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับติดต่อบูมมาได้นะครับเบอร์และไลน์ของบูมจะอยู่หลังท้ายคลิปนี้นะครับเดี๋ยวบูมพาไปชมตัวรถก่อนนะครับ ไฟหน้านะครับเป็น Full แอล อี ดี นะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบใหม่นะครับและก็มีตัวเรดาร์เตือนก่อนการชนพร้อมระบบเบรกฉุกเฉินนะครับ มี cruise control นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว Wireless Charger ครับ มีกล้องมองภาพรอบทิศทางเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันสามารถต่อ Apple CarPlay พร้อมระบบ Android Auto ได้ครับ มีระบบ เอส โอ เอส โทรฉุกเฉิน เบาะสะท้อนความร้อน เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อย แรงม้า